นี่ จุ่มน้ำจิ้มมาจุ่มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มมาจุ่มน้ำจุ่ม
เป็นไง
แม่กินข้าวยัง
เราให้กี่คะแนนครับ
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม เราไปซื้อหัวไชเท้าให้แม่กันทุกคน
ใช่ไปเดี๋ยว
โอเคเราไปหาที่ซื้อหัวไชเท้ากันนะทุกคน
โอเค
ที่ไหนมีอะหัวไชเท้าของแม่อะ
ที่เฟมิลี่มาร์ท
ที่ Family Mart เหรอ
ราคาเท่ากันไหม
ใช่
ใกล้ๆกันบวกลบกัน100-200อะไรอย่างเงี้ย โมแม่ว่าเราลองเข้าลอสันกันบ้างไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองเข้าลอสันเลยอะ
ฮะ
เราลองเข้าลอสันกันบ้างไหมเรายังไม่ได้เข้าลอสันเลย
เรา สันคืออะไรอ่ะ
ลอสันก็คล้ายๆ Family ไง โอเคไหม
แล้วจะมีหัวไชเท้าไหม
ก็เดี๋ยวเราจะต้องลองดูว่าในลอสันจะมีหัวไชเท้าแบบที่แม่ชอบกินไหม
คน โอเคทุกคนเราไปดูกันเลย
ดูกันเลย
อะไร
ไหน
ร้านอะไร
ร้านอาหารแหละ
ตึกสองชั้นเหรอ
เว้ยลอสัน แฟมิลี่เราได้ของกินมาแค่สามสิ่งนี้
นี่อันนี้คือ
นี่แฟมิลี่
เอ้ย
สิ่งที่
รอ
พูดผิด
ชอบกินมาก
สัน
ลอสันเราได้ของกินมาแค่สามสิ่งอันนี้คือสิ่งที่หนูชอบกินเหรอ
ไปไปไปข้ามทางนู้นข้ามทางนู้น
ใช่
ข้ามทางนู้นข้าม
อร่อยอะเด
มันยาวมากส่วนอันนี้มันสั้นมากอันนี้มัน
ก็อันยาวมันแพงกว่าไงคะอันสั้นมันก็ถูกกว่า
เดี๋ยว
บีบียา
ได้
นี่เราซื้อ
เราจะไปกินร้านนี้กัน
หัวไชเท้าให้แม่กัน ของป๊า
ไม่มี รอนี่ไงของป๊ามาแล้ว Thank you ให้ ให้ ให้สแกน QR code เพื่อสั่งแต่เรามาสแกน QR code กัน อืม
ขี้ของหมาใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ทำไมมันดูเปรี้ยวๆจัง
ราคาก็ประมาณ100-200 เยน
อืม
แล้วก็มีราคาแบบเซ็ตเซ็ตอย่างเงี้ยก็มี ก็ราคาปานกลางไม่ถูกเกินไปไม่แพงเกินไป แต่ถ้าเทียบกับไทยที่นี่ก็ถูกกว่า เป็นร้านที่น้ำเปล่าราคาเท่ากันกับเหล้า เออ อะไรนะครับ
แค่นี้จะใครจะไปอิ่ม
ใครจะไปอิ่มก็ฉันไงอิ่มเธอจะกินไหม
ไม่กิน มีผัก
ผักแต่ผักมีวิตามินนะ
มี
อะ
วิตามินคือน้ำส้ม
ล่ะครับ
ผักมันแข็งแรง วิตามินคือน้ำส้ม
น้ำส้มคือวิตามินซี รู้ปะเนี่ย จ้าดานมาแล้ว
ทุกคน
ยังลูกทุกคนทำไมครับ
เรามาชิมทูน่ากัน
อ่ะ แม่ให้ยืม
คำใหญ่ๆเลย
อ้าว
โอเคเด้
เธอเอาดีๆดิ
โอเค
เธอระวังนะ
ทูน่านี่มันหล่นตลอด
อ้าปากไปใกล้ๆดิ เป็นไงครับ
มันเหมือนแซลมอนอะ
เหมือนแซลมอนเลย แต่ว่านี่คือแซลมอนของยูนะ
แซลมอนแดง
อืม
นี่มันคือแซลมอนแดง นี่ จุ่มน้ำจิ้มมาจุ่มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มมาจุ่มน้ำจุ่ม
เป็นไง
ใครกินข้าวเลย
เราให้กินข้าวอ่ะเธอกินแซลมอนเสร็จแล้วใครกินข้าวเธออ่ะ ลูกชี้เธอ โมครับ ให้กี่คะแนนครับ
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้อาหารญี่ปุ่นนี่ได้10 คะแนนเต็มตลอดเลยนะ
เฮ้ย กินจริงเหรอ
โอ้ย
เผ็ดไหม
น่ากินได้
ทุกคน บอกให้ว่าน้ำมะนาวมันหวานมาก คีบยับคีบเย็น
แล้วข้าวใครจะกิน
นี้
เขามีซาซิมิไหมหรือมีแค่ซูชิ
นี่
แต่ตั้งแต่ลูกมา กินวาซาบิเยอะเอ้ยแม่กินแซลมอนเยอะมาก
แต่ว่าเยอะมาก
แม่ว่าพอดีกว่าเดี๋ยวป๊าป๊าต้องไปถ่ายพยาธิเนี่ย พยาธิเป็นร้อยตัวแล้วมั้งเนี่ย มัวกินแซลมอนเยอะอุ๊ย เบาเบา โม
โอ้ ทำไมเราเสียงดังตลอดเวลาเลยอ่ะ
<laughs>
อันนี้คืออะไรปูเหรอ จริงเหรอ ถ้าโมยังไม่หยุดเนี่ย ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่พ่อกับแม่พาโมมาเที่ยว ต่อไปแม่กับพ่อจะมาแค่สองคน เพราะว่าแม่ไม่ชอบเวลาดุโม
ยังไม่ขำเลยค่ะ
แม่ไม่ชอบเวลาแม่ดุโมแม่ไม่ชอบตัวเองเวลาแม่โกรธโมโมอย่าทำให้แม่โกรธได้ไหม
กระเด็น ทุกคนตอนแม่กระเด็น ทุกคนผมสัญญาว่าจะ กินทูน่าแค่ชิ้นเดียว ใช่แซลมอนแค่ชิ้นเดียว จืด
โมเบลครับ
จืดไหม
แม่ถามหน่อยเดี๋ยว
อุ้ย จะกินผักคะน้า ผักคะน้าส้มโอ เหลือติดตามช่องมาเพียวด้วยนะให้เป็นกำลังใจ ที่คลิปต่อไปนะทุกคนอยากให้โมกินอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ ทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่องมาวิวนะถ้าทุกคนอยากให้มาวิวกินอะไรต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ